สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินลีมนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็มากับคันตกกุ้งของ Titan เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับอยู่กับเจ้า TITAN H ยี่สิบแปดนะครับผมตัวนี้จะมาในโทนแบบดอกซากุระนะครับผม ประมาณนี้เลยระยะคันหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแปดเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็มีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า Shrimp ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันคันตัวนี้เบามากเลยนะครับผมน้ำหนักเขาอยู่แค่สามสิบแปดกรัมเองนะเบาแบบเบาหวิวเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดู เป็นโทนซากุระนะครับก็จะมาในโทนแบบว่าสีแบบอมชมพูประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีซองใส่คันมาให้นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูกันนะ อ่านี่เอาคันวางก่อนสวยนะสีชมพูตั้งแต่จุกยันในด้ามเลย นี่ซองใส่คันก็โอเคนะ เป็นซองใส่คัน ไม่ได้เป็นโฟมบุนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมประมาณนี้ วางนี้ครับ จึ๊บอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันขออนุญาตแกะ ด้านนิดหนึ่งเพื่อให้ชมความสวยงาม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น TITAN H ยี่สิบแปดนะครับผม ประมาณนี้เลย มีเขียนไว้ด้วยนะคำว่า shrimp กุ้งนะกุ้งเอาไว้ตกกุ้งนะครับผม แล้วคันก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ L ตัวนี้จะบอกระบุ weight เหมือนกันนะระบุว่าเป็น weight light action นะครับ L ตัวด้ามนะครับก็ถอดได้ทั้งตูดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางด้ามนะถอดได้เหมือนกันนะแล้วด้ามเขาเนี่ยเจาะไล่เบามานะบางๆอย่างนี้เลยเห็นไหม เจาะไล่เบาน้ำหนักเบามากนะครับสามสิบแปดกรัมเองนะตัวนี้นะ ถือว่าเบาใช้ได้เลยอ่ะแล้วจุกปลายคันเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นวัสดุเป็นโลหะนะ ประมาณนี้อ่ะแกะออกมาเนี่ยฟังเสียง อ่าไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะแต่เสียงนี่คือรู้เลยว่าเป็นโลหะนะ ปลายก็เป็นแบริ่งนะครับผมโหตัวนี้นี่ชมพูตั้งแต่ท่อนนี้เลยนะท่อนปลายเลยนี่ปลายเป็นแบริ่งนะครับผม ลดอาการสายพันนะเวลาชั่งกุ้ง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นไหมในชมพูตั้งแต่ปลายเลย ตัวนี้อ่าชมพูทุกท่อนเลย สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้มาในแนวแบบซากุระซากุระนะครับ weight ที่เขาระบุไว้เนี่ยเป็น L นะแต่จากที่แอดมินสัมผัสดูนี่ก็คือมีความยวบอยู่นะเดี๋ยวลองดู action กันกัน โอ้ตัวนี้ใช้ได้นะครับก็ยังก็ L นะครับผมเป็น weight light action เนอะเขาก็ยังมีความตึงอยู่แต่รู้สึกเนี่ยรู้สึกได้ว่าเวลาดึงอ่ะมัน action มันลงยังตรงนิ้วโป้งแอดมินเลยนะประมาณนี้เลยแล้วปลายเขาเนี่ยอ่อนนะเวลาชั่งกุ้งเนี่ยกุ้งไม่ระแวงนะครับผมปลายมันโน้มลงตามเวลาเราชั่งเลยนะ และที่สำคัญนะครับทำสีทุกท่อนนะเป็นสีชมพูตั้งแต่ท่อนปลายยันด้ามเลยนะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบแบบ ความแบบหวานๆนะสีชมพูโทนซากุระก็จัดได้นะครับผมตัวนี้ ประมาณนี้เลยยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับคันตกกุ้ง TITAN H ยี่สิบแปดนะครับผมตัวนี้มาในโทนซากุระเนี่ยเห็นไหม ซากุระจริงๆนะ ใครชอบแบบแนวหวานช้อยก็จัดได้เลยนะครับผมยังไงก็จิ้มในตะกร้าได้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับคันตกกุ้ง TITAN H ยี่สิบแปดครับผมครับ